เย ธมฺมา เหตุปปภวา เตสํ เหตุง ตถาคโต อาห เตสญฺจ โย นิโรโธ จ เอวํ วาที มหาสมโณติ ธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุและความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงสั่งสอนอย่างนี้ พระคาถาเย ธมฺมานี้เป็นคำกล่าวของท่านพระอัสสชิเถระ เป็นอีกหนึ่งในพระคาถาที่เป็นอีกหนึ่งคำสอนซึ่งเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา ได้ทำให้พระพุทธเจ้าได้พระเถระผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้าย คือพระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ผู้ที่มีปัญญามากที่สุดในหมู่สาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ทำให้บุคคลได้สำเร็จพระโสดาบันมากที่สุด จนพระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบพระสารีบุตรนั้นเป็นเสมือนพ่อแม่ เพราะท่านมีปัญญามาก สามารถสั่งสอนให้คนได้บรรลุธรรมขั้นต้น ให้คนได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารได้มากที่สุด และพระอัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะ ผู้ที่มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ทำให้บุคคลได้สำเร็จพระอรหันต์มากที่สุด จนพระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบพระโมคคัลลานะนั้นเป็นเสมือนแม่นม เพราะท่านมีฤทธิ์มาก จึงสามารถสั่งสอนผู้ที่บรรลุพระโสดาบันแล้วด้วยวิธีต่างๆ ด้วยความพิสดารทำให้บุคคลนั้นบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไป จนบรรลุพระอรหันต์ได้ ความยิ่งใหญ่ของอัครสาวกทั้งสองนี้ คงจะไม่มีมา ถ้าท่านไม่ได้พบเจอกับท่านพระอัสสชิเถระ ท่านพระอัสสชิเถระจึงเปรียบเสมือนอาจารย์คนแรกของพระอัครสาวกทั้งสอง คุณธรรมการสั่งสอนธรรมของท่านพระอัสสชิเถระ ลึกซึ้ง และเข้าใจง่าย ท่านจึงถือเป็นบุคคล ที่มีความสำคัญ ในการช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในช่วงต้นพุทธกาล ทำให้พระศาสนา รุ่งเรือง โดยประวัติการสั่งสมกุศลกรรมในอดีต ของท่านพระอัสสชิเถระนั้น ไม่ได้มีปรากฏ ในคัมภีร์ แต่ก็พอจะทราบถึงการตั้งความปรารถนา ในการที่จะเป็นบุคคล ผู้ฟังธรรมเป็นประถม และปรารถนาจะบรรลุ พระอรหันต์ คือท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้ในสมัย พระปทุมมุตตระพุทธเจ้า และได้ทรงบำเพ็ญ กุศลยิ่งขึ้นไปในชาติต่อๆมา โดยในสมัยของพระพุทธเจ้าของพวกเรานั้น พระอัสสชิเถระนี้ ได้เกิดเป็นบุตร ของพราหมณ์มหาศาล ในกรุงกบิลพัส ผู้เป็นหนึ่งในจำนวนพราหมณ์ทั้ง7คน ที่ร่วมพยากรณ์อนาคต ของเจ้าชายสิทธัตถะ โดยเมื่อบิดาของท่านพระอัสสชิ ได้เห็นเจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะ ถูกต้อง ตามตำราลักษณะพยากรศาสตร์ในคราวที่ ได้รับเชิญไปเลี้ยงโภชนาหาร ในพระราชพิธีทำนายพระลักษณ์จึงได้บอกเล่า ให้ท่านพระอัสสชิฟังแล้วสั่งไว้ว่า บิดาก็ชราแล้วคงจะไม่ทันได้เห็นพระองค์ ผู้เป็นมหาบุรุษ เมื่อเสด็จออกบวชเมื่อใด ก็ขอให้ท่านพระอัสสชิ ออกบวชตามเสด็จเมื่อนั้น นับตั้งแต่นั้นมา ท่านพระอัสสชิก็มีความเลื่อมใส และเคารพ ในตัวของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นอย่างมาก ในคราวที่เจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกผนวด และทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ ท่านได้ทราบข่าวคราว จึงพร้อมกับพราหมณ์อีก4คน ซึ่งมี พราหมณ์โกณฑัญญะ เป็นหัวหน้า พากันออกบวชเป็นฤาษีตามเสด็จ คอยอุปถาก เจ้าชายสิทธัตถะ ทุกเช้าค่ำ ตลอดเวลาที่ทรงบำเพ็ญ ทุกขกิริยานั้น ยาวนานถึง6 ปี แต่เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมวิเศษได้ จึงทำให้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงทราบ ว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยานี้ มิใช่หนทางแห่งการตรัสรู้เป็นแน่แท้ จึงทรงเลิกการบำเพ็ญทุกข กิริยานั้นเสีย พระองค์ได้ตั้งพระทัยว่า จะบำเพ็ญเพียรสืบไป แต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคน มีความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงคลายจากความเพียร เวียนมาเป็นคนมากๆในกามคุณเสียแล้ว จึงคิดว่า พระองค์คงจะไม่ได้บรรลุ ธรรมวิเศษ อันใดอันหนึ่งแน่นอน จึงพร้อมกันละทิ้งเจ้าชายสิทธัตถะ ไปอยู่ที่ป่า อิสิปตนะมฤคทายวัน แคว้นเมืองพาราณสี โดยเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงบำเพ็ญเพียรทางใจ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อได้รับการอาราธนา จากท่านท้าวมหาพรหมแล้ว ตัวของท่านนั้นก็ได้ไตร่ตรองว่า ควรจะแสดงธรรมแก่บุคคลใดก่อน ก็ทราบด้วยพระญาณว่า เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นผู้ที่สามารถแทงตลอดอมตะธรรมได้ เมื่อนั้นพระองค์จึงทรงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ทรงแสดงพระปฐมเทศนา ชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคน และได้แสดงปกิณกะเทศนา เมื่อครบวาระที่สี่แล้ว พระอัสสชิ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุ พระโสดาบันขั้นต้น โดยในวันแรม4 ค่ำเดือน 8วันที่ท่านพระอัสสชิ ได้บรรลุโสดาบันนั้น ตัวของท่านก็ได้ทูลขอบวช แด่พระพุทธเจ้า เมื่อถึงวันแรม5 ค่ำ พระพุทธเจ้า ก็ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร เมื่อจบ พระสูตรนี้แล้ว พระปัญจวัคคีย์ ทั้งห้ารูป ก็ได้บรรลุ พระอรหันต์ จากนั้นไม่กี่วัน ท่านพระอัสสชิ ก็จาริกออกเผยแพร่ พระศาสนา พร้อมด้วยภิกษุชุดแรกรวมจำนวน60รูป โดยท่านพระอัสสชิเถระ จาริก ไปถึงกรุงราชคฤห์ เมืองหลวงแห่งแคว้นมคธ เวลาเช้า พระเถระ ได้ออกบิณฑบาตในพระนคร มีอาการที่สำรวมมาก ก้าวไปก้าวกลับ แลเหลียว คูแขน เหยียดแขน มีในตาทอดลง มองต่ำ ถึงพร้อมด้วยอิริยาบถน่าเลื่อมใส น่าเคารพ ขนาดนั้น อุปติสสะ ปริพาชก ชื่อเดิมของพระสารีบุตร กำลังเดินไปอารามของปริพาชก เห็นท่านพระอัสสชิแล้วคิดว่า บรรดาพระอรหันต์ หรือท่านผู้ได้บรรลุ อรหัตมรรคในโลก ภิกษุรูปนี้คงได้ผู้ใดผู้หนึ่งแน่ ถ้ากระไรเราพึงจะไปหาท่านผู้นี้ แล้วถามว่า ท่านบวชเฉพาะใคร ใครเป็น ศาสดาของท่าน ท่านชอบใจ ธรรมของใคร โดยอุปติสสะปริพาชก ได้ติดตามพระอัสสชิ ขนาดบิณฑบาต แล้วรอจนพระอัสสชิ ฉันบิณฑบาตเสร็จแล้ว จึงเข้าไปหาท่าน โดยในอรรถกถาได้กล่าวว่า พระเถระได้บิณฑบาตแล้วไปยังที่แห่งหนึ่ง อุปติสสะปริพาชก รู้ว่า พระเถระต้องการจะนั่ง จึงได้จัดแจงทำที่นั่งถวายแก่พระอัสสชิ เมื่อท่านพระอัสสชิ ฉันแล้วก็ได้ถวายน้ำในคนโทน้ำของตนให้แก่พระเถระนั้น กระทำวัดอย่างที่ศิษย์ ควรทำแก่อาจารย์ และอุปติสสะปริพาชก ก็ได้พูดคุย กับท่านพระอัสสชิ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว ยืนอยู่ในที่ที่สมควรแล้ว กล่าวถามพระอัสสชิเถระว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชอุทิศให้ใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน และท่านชอบใจในธรรมของใครขอรับ พระอัสสชิ ได้ตอบว่า มีอยู่ท่าน มีพระมหาสมณะศรีสักยบุตร เสด็จออกบรรพชา จากสักยวงศ์ เราเองบวชอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นเป็นศาสดาของเรา และเรา ชอบใจ ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น โดยอุปติสสะปริพาชกถามต่อไปว่า ก็พระศาสดาของท่านสอนอย่างไร แนะนำอย่างไร ท่านพระอัสสชิ ได้ตอบว่า เราเป็นคนใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งเข้ามาในพระธรรมวินัยนี้ จึงไม่อาจ จะแสดงธรรม อย่างกว้างขวางได้ แต่จะกล่าวใจความโดยย่อ ให้แก่ท่าน ได้รับฟัง อุปติสสะปริพาชกได้กล่าวว่า จะมากหรือน้อยก็นิมนต์ท่านกล่าวเถิด ท่านจะกล่าวแต่ใจความแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการใจความอย่างเดียว ขอท่านนั้นไม่ต้องกล่าวถ้อยคำให้มากมายเถิดขอรับ โดยในอรรถกถาได้ว่า ท่านพระอัสสชิเถระถึงพร้อมด้วยความสามารถพิเศษ คือปฏิสัมภิทาญาณ ท่านสามารถที่จะแสดงธรรมได้อย่างลึกซึ้ง แต่ท่านต้องการให้ปริพาชกนี้เคารพในพระธรรม และต้องการถ่อมตนว่าการแสดงธรรมอันลึกซึ้งมากมายนั้น เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่วิสัยของพระสาวกอย่างเช่นท่าน เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว พระอัสสชิเถระก็ได้กล่าวธรรมนี้ว่า เยธมฺมา เหตุปปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต อหะ เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาที มหาสัมมโนติ แปลความว่าธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุและความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น อุปติสสะปริพาชกได้เกิดธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งพวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ความรู้ได้เกิดขึ้นแก่อุปติสสะปริพาชกว่า ธรรมนี้แหละ ถ้ามีก็เพียงเท่านี้ ท่านทั้งหลายจงบรรลุถึงบทอันหาความโศกมิได้นี้ พวกเรายังไม่เห็น จึงล่วงเลยมาแล้วหลายหมื่นกัป บัดนี้อุปติสสะปริพาชกได้บรรลุพระโสดาบันขั้นต้น จากนั้นเขาก็ได้มีความเคารพเลื่อมใสในพระอัสสชิเถระเป็นอย่างมาก เมื่อกราบลาพระอัสสชิเถระแล้ว จากนั้น อุปติสสะปริพาชกก็นำธรรมที่ได้ฟังแล้วทำให้บรรลุธรรมจักษุนี้ไปบอกแก่โกลิตะปริพาชก ซึ่งเป็นชื่อเดิมของพระโมคคัลลานะ เมื่อโกลิตะปริพาชกได้ฟังแล้วก็บรรลุธรรมจักษุเป็นพระโสดาบันขั้นต้น ต่อมา ทั้งอุปติสสะ ปริพาชก และโกลิตะปริพาชก พร้อมด้วยบริวารปริพาชกอีก 250 คน ก็พากันไปเข้าเฝ้า กราบทูล ขอบรรพชาอุปสมบท แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยในอรรถกถาได้อธิบายว่า พระอัสสชิเถระได้แสดงเรื่องขันธ์ห้า และทุกขสัจ ด้วยคำว่า เยธมฺมา เหตุปัปภวา ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ เพราะขันธ์ห้า และทุกขสัจ เป็นธรรมที่มีเหตุ ที่ทำให้เกิดขึ้น แสดงสมุทัย ด้วยคำว่า เตสังเหตุง ตถาคโต อาหะ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น คือแสดงเหตุ ให้ขันธ์ห้า และทุกขสัจเกิด อันได้แก่ตัณหา แสดงนิโรธสัจด้วยคำว่า เตสัญจะ โยนิโรโทจะ ความดับ แห่งธรรมเหล่านั้น คือความไม่เป็นไปอีก ของทุกขสัจ และสมุทัยสัจ ส่วนมรรคสัจ แม้ท่าน พระอัสสชิเถระ ไม่แสดงรวมไว้ ในคาถานี้ ก็เป็นอันแสดงแล้วโดยใน เพราะเมื่อกล่าว ถึงนิโรธแล้ว มรรค ซึ่งเป็นเหตุ ให้เข้าถึงนิโรธ ก็เป็นอันกล่าวด้วย โดยนับตั้งแต่อุปติสสะปริพาชก และโกลิตะปริพาชก ได้บวช ในพระพุทธศาสนา ด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้ว อุปติสสะปริพาชก ก็ได้พระนามว่า พระสารีบุตรเถระ และโกลิตะปริพาชก ก็ได้นามว่า พระโมคคัลลานะ เถระ นับตั้งแต่พระสารีบุตรเถระ ได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ แล้วบรรลุ พระโสดาปัตติผล นับตั้งแต่วันนั้น เมื่อรู้ว่า พระอัสสชิผู้เป็นอาจารย์อยู่ในทิศใด ท่านก็จะทำอัญชลีไปทิศนั้น แม้ในเวลานอนก็จะหันศีรษะไปทางทิศนั้น โดยเมื่อภิกษุอื่นๆ เห็นการไหว้ ไปยังทิศนั้นทิศนี้ของพระสารีบุตรแล้ว ก็กล่าวกันว่า พระสารีบุตรเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถึงวันนี้ คือวันที่ได้บรรลุ พระอรหันต์แล้ว ก็ยังเที่ยวนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่ แล้วกราบทูล ให้พระศาสดาทรงทราบ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียก ให้พระสารีบุตรมาหาแล้วตรัสถามว่า สารีบุตร เขาว่าเธอเที่ยวนอบน้อมต่อทิศทั้งหลาย อยู่จริงหรือ พระสารีบุตรได้กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระองค์เท่านั้นย่อมทรงทราบ ว่าข้าพระองค์นอบน้อมทิศต่างๆหรือไม่ เมื่อพระพุทธเจ้า ได้ทรงสดับแล้วก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรบุตรของเรานั้น มิได้นอบน้อมต่อทิศทั้งหลาย แต่เนื่องจากเธอฟังธรรมจากพระอัสสชิเถระ แล้วบรรลุโสดาปัตติผล เธอจึงแสดงความนอบน้อมอาจารย์ของตน ในทิศ ที่อาจารย์ของตนอยู่ เพราะว่า ภิกษุอาศัยอาจารย์ใด แล้วรู้ธรรม ภิกษุนั้นพึงนอบน้อม อาจารย์นั้นด้วยความเคารพ เปรียบเสมือนพราหมณ์ที่นอบน้อมไฟ อยู่ฉะนั้น โดยท่านพระอัสสชิเถระนั้น ไม่ปรากฏว่า ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ ท่านมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย สมถะ ชอบอยู่อย่างสงบเพียงลำพัง มีบุคลิกน่าเลื่อมใส สำรวมอินทรีย์ การคู้ การเหยียด ซึ่งมือและเท้า การเหลียวดู เป็นไปอย่างสำรวม น่าเลื่อมใสยิ่ง และไม่ปรากฏว่า พระอัสสชิเถระ มีอายุพรรษาเท่าใด ท่านนิพพานไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีกล่าวถึง ไว้ในพระคัมภีร์ บทไหนเลย โดยคุณธรรม ที่ควรยกย่อง และถือเป็นแบบอย่าง คือท่านพระอัสสชิเถระ มีบุคลิกภาพ ที่น่าเลื่อมใส สมถะ สำรวมระวัง กิริยามารยาท ดังที่ อุปติสสะปริพาชก ได้พบเห็นท่านแล้ว เกิดความรู้สึกประทับใจ น่าเลื่อมใส ซึ่งบุคลิกภาพเช่นนี้เป็นสื่อ ที่จะชักจูงให้ผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์เข้ามาหา แล้วมาสัมผัส รสแห่งพระธรรม เป็นอย่างดี บุคคล ผู้ซึ่งสำรวมระวัง รักษากิริยามารยาท ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจ และที่น่าเคารพเลื่อมใส ของผู้อื่น ท่านพระอัสสชิเถระเป็นนักเทศน์นักสอนศาสนา ที่เชี่ยวชาญมิใช่น้อย การที่ท่านได้ออกเผยแพร่ประกาศพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้ามิได้หมายความว่าจะต้องพูดเก่ง พูดได้ยืดยาว หากแต่เป็นการรู้จักพูด รู้จักสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รู้อุปนิสัยของผู้ฟังด้วยแล้ว แม้แสดงเพียงสังเขปก็สำฤทธิ์ผล ดังท่านได้แสดงให้อุปติสสะปริพาชก ได้บรรลุอมตะธรรมขั้นต้น เป็นพระโสดาบัน พระอัสสชิเถระเป็นผู้ที่มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้ทำไว้ให้แก่พระพุทธศาสนา โดยท่านได้ชักนำให้อุปติสสะปริพาชก และโกลิตะปริพาชกได้เข้ามาแล้วบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งต่อมาท่านทั้งสองนี้ก็ได้เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาของเรา ธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุและความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้ เย ธมฺมา เหตุปปภวา เตสํ เหตุง ตถาคโต อาห เตสญฺจ โย นิโรโธ จ เอวੰ วาที มหาสมโณติ